ยนชั้นป .ห้า นะครับ เพราะเดี๋ยวนักเรียนเกิดถามขึ้นมามาว่า แล้วแปลทั้งประโยคว่าอ่านและพูดคุยกับเพื่อนๆของคุณ และถ้าเกิดว่าคำว่า your ตัวเดียวแปลว่าอะไรคุณครู บางคนนักเรียนก็อาจจะแปลไม่ถูก แต่ผมก็เลยแปลให้ทุกตัวเลยนะครับนำมาไลฟ์สดใน Facebook ส่วนตัววันนี้ก็ต้องการที่จะนำคลิปนี้ไป อัปโหลดลงในลงใน krunan channel นะครับผม เพราะการบันทึกเทปเองนั้นถ้าไม่ได้ได้มีการไลฟ์สดเนี่ยจะ ไม่สามารถเห็นภาพตัวเองนะครับนะ โอเคครับวันนี้เข้าในเนื้อหากันเลยครับ เป็นหน้าที่ สามสิบแปด แล้วนะครับ ผมได้นำหนังสือถ่ายเอกสารมานะครับ ถ่ายภาพมาอาจจะไม่ค่อยชัด ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับ หนังสือนะครับอาจจะโค้งนิดหนึ่งนะครับ เพราะถ่ายมาเปิดถ่ายแล้วก็มันไม่ได้แบนเรียบนะครับนะ โดยเฉพาะลูกๆที่เรียนชั้นป .ห้า นะครับ ก็เปิดหนังสือประกอบได้เลยนะครับ หัวข้อใหญ่กับหัวข้อที่สามนะครับ read and talk with your friends นะครับลูก read แปลว่าอ่าน and แปลว่าและ talk แปลว่าพูด with แปลว่ากับ your แปลว่าของคุณ friends เติม s แปลว่าเพื่อนๆหลายคน คุณครูจะแปลให้อย่างนี้นะครับ ทุกคำศัพท์สำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ เพราะเดี๋ยวนักเรียนเกิดถามขึ้นมามาว่า แล้วแปลทั้งประโยคว่าอ่านและพูดคุยกับเพื่อนๆของคุณ และถ้าเกิดว่าคำว่า your ตัวเดียวแปลว่าอะไรคุณครู บางคนนักเรียนก็อาจจะแปลไม่ถูก แต่ผมก็เลยแปลให้ทุกตัวเลยนะครับ นี่คือคำแปลด้านขวามือนะลูกนะ It is ten o'clock นะครับ It มันนะ is คือหรือว่าเป็นก็ได้นะครับ เป็นอยู่คือมันเป็นเวลา สิบนาฬิกาก็คือ สิบนาฬิกา สิบจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ ในตอนเช้านะครับ Tim is playing games in the living room นะครับ Tim เป็นชื่อคนนะครับ ชื่อเด็กนักเรียน is playing นะครับ เป็น present continuous tense ก็คือกำลังเล่นนะครับ play แปลว่าเล่น เล่นเกมนะครับ in ใน the living room ก็คือห้องนั่งเล่นนะครับ นะ คำแปลอยู่ด้านด้านขวามือนี้แล้วนะครับ แอนดี้นะครับ เป็นชื่อของเด็กอีกคนหนึ่ง his cousin นะครับ his cousin cousin แปลว่าลูกพี่ลูกน้อง หรือแปลว่าญาตินะครับนะ ลูกพี่ลูกน้องคำแปลอยู่นี่นะลูกนะ From America นะครับ จากประเทศอเมริกา comes into the room comes เติม s นะครับ เพราะว่า Andy เป็นประธานเป็นเอกพจน์นะครับ เป็น present simple tense เนี่ยกริยาต้องเติม s into เข้ามาข้างในนะครับ the room ก็คือเข้ามาในห้องที่ ทีมกำลังนั่งเล่นเกมอยู่นั่นแหละนะครับ แอนดี้ก็เลยถามขึ้นมาว่านะครับ Tim why don't you go to school Tim why don't you go to school ก็แปลว่าทิมแล้วทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะครับ You คุณนะครับ go to school ไปโรงเรียนนะครับ Why don't don't นะครับเป็นกริยาช่วยนะครับ เป็น verb to do ที่จะต้องนำมาช่วยในกรณีเป็นประโยคคำถามและเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ถ้ามีคำกริยาอยู่นะครับ ไม่มี verb to be ไม่มี verb to have ไม่มี modal verb นะครับ verb to have ไม่มี verb to be ไม่อยู่นะครับ เอา verb to do มาช่วยนะครับ แล้วเวลาแปลไม่ต้องแปลนะครับ don't เนี่ย do เนี่ยไม่ต้องแปลนะครับ ไม่ต้องแปลว่าทำแต่ให้แปลว่าทำไมนะครับ คุณไม่ไปโรงเรียนนะครับทำไมคุณไม่ไปโรงเรียน ทิมก็เลยตอบว่า today is a public holiday นะครับ Today is a public holiday. Today วันนี้นะครับ is a public holiday. Public holiday ปกติ public แปลว่าสาธารณะ holiday แปลว่าวันหยุด วันหยุดสาธารณะในที่นี้ก็คือวันหยุดราชการนั่นเองนะครับนะ แปลว่าวันหยุดราชการก็ได้ แปลว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ได้นะครับ is แปลว่าเป็นอยู่คือว่าวันนี้เป็นนะครับ เป็นวันหยุดราชการนะครับ It's Coronation Day นะครับ it's it is นั่นเองนะ It's Coronation Day. Coronation Day นะครับลูกเป็นวันหยุดประเพณีของไทย หรือว่าวันหยุดราชการของไทยนะครับ เรียกภาษาทางการว่าวันฉัตรมงคลนะครับ Coronation Day วันฉัตรมงคลนะครับ แอนดี้ก็เลยบอกว่า please tell me about public holiday in your country. Please แปลว่ากรุณาแปลว่าโปรดนะครับ tell แปลว่าบอกมีฉัน about เกี่ยวกับ public holiday หรือวันหยุดราชการ หรือวันหยุดสาธารณะ in ใน your country ประเทศของคุณนะครับ นี่คือคำแปลนะ แอนดี้เป็นคนพูด ทีมก็เลยบอกว่า take a look. Take a look นะครับ แปลว่าจงดูจงดูตรงนี้หรือว่าลองดูสิ ก็แล้วแต่สำนวนจะแปลนะครับ คุณครูแปลว่าลองดูสินะครับ หรือว่าลองดูข้างล่างนี้ This book is about public holiday. This book นะครับ book แปลว่าหนังสือ this แปลว่านี้ is about นะครับ เกี่ยวกับนะครับ is about เกี่ยวกับ public holiday ก็คือวันหยุดราชการวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดสาธารณะนั่นเองนะครับ ใส่ s คุณครูก็เลยแปลว่าต่างๆนะครับ ก็คือหลายวันนั่นเองทีนี้มาหยุดมาดูวันหยุดราชการในประเทศไทยกันนะครับ ภาพถ่ายหนังสือนี่จะมืดนิดหนึ่งนะครับ Public Holiday in Thailand นะครับ Public Holidays in Thailand ก็คือวันหยุดราชการในประเทศไทยนะครับ วันหยุดราชการในประเทศไทยนะครับ New Year's Day นะครับ นักเรียนพยายามจำวันต่างๆนะครับ ว่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร New Year's Day นะครับ in January วันขึ้นปีใหม่นะครับ นี่คือวันแรกแล้วนะครับลูกๆคุณครูขีดเส้นใต้ให้ดู วันขึ้นปีใหม่ในเดือนอะไรครับ เดือนมกราคม วันขึ้นปีใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ท่านผู้ชมสามท่านที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ มาฆบูชา Day ลูกเขาทับศัพท์เลยนะลูกนะ มาฆบูชา Day นะครับ วันมาฆบูชา is in February นะครับ ก็เป็นวันขึ้นวันเพ็ญขึ้น สิบห้าค่ำเดือน สาม แต่ว่าในปฏิทินก็ตกประมาณเดือนกุมภานะครับ February แล้วก็วันจักรีนะครับ Memorial Day นะครับ ลูกพยายามจำวันเหล่านี้นะครับนะว่าภาษาอังกฤษใช้ว่าอย่างไร จักรีก็ทับศัพท์นะลูกนะ Memorial Day Memorial เนี่ยปกติภาษาอังกฤษแปลว่าระลึกถึงนะครับนะวันแห่งการระลึกถึง ก็ภาษาไทยก็คือวันจักรีนั่นเองนะครับ and สงกรานต์ Festival อ่า Festival นะครับใช้สงกรานต์ Festival เฉยๆนะครับหรือว่าสงกรานต์ Festival Day ก็ได้นะครับ Festival ก็คือประเพณีนะครับนะประเพณีประเพณีสงกรานต์ก็เรียกว่าสงกรานต์ Festival นะครับ Are in April เพราะว่า are in April ก็คือมีวันจักรีนะครับ วันสงกรานต์ทั้งสองวันนี้อยู่ในเดือนเมษายนนะครับ Coronation Day นะครับ เมื่อกี้เรียนมาแล้วข้างบนนะครับ Coronation Day นะครับ วันฉัตรมงคล วิสาขบูชา Day นะครับ ก็ทับศัพท์เลยนะครับนะ วิสาขบูชา Day ก็คือวันวิสาขะนั่นเองนะครับ And Royal นะครับ Plowing Royal Plowing Ceremony Day นะครับ Royal Plowing Ceremony Day นะครับ คือวันพืชมงคลนะลูกนะ วันพืชมงคล แต่ถ้าให้แปลตามคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะลูกนะ Royal แปลว่าแห่งพระราชา Plowing นะครับ แปลว่าการไถนานะครับ Plowing การไถนา Ceremony แปลว่าประเพณีนะครับ ก็คือวันประเพณีไถนาแห่งแห่งราชสำนักนะครับ ก็คือวันพืชมงคลนะครับลูกนะ Are in May เดือนอะไรครับ เดือนพฤษภาคม อาสาฬหบูชา Day นะครับ ลูกพยายามดูวันต่างๆ แล้วก็พยายามจำนะครับนะ อาสาฬหบูชา Day ทับศัพท์เลยนะครับ คือวันอาสาฬหบูชานะครับ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะครับ And Buddhist Lent Buddhist Lent ก็คือวันเข้าพรรษานะลูกนะจำไว้เลยนะครับ Buddhist Lent Day นะครับ มี Day ด้วยวันเข้าพรรษา อยู่ในเดือนอะไรครับ July ก็วันเข้าพรรษานะครับ เดือนแปดนะครับ แต่ว่าในเดือนปฏิทินก็ประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับ July The Queen's Birthday นะครับ ก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับ ในรัชกาลที่ เก้า นะครับ วัน สิบสอง สิงหา หรือวัน Mother's Day นะครับ ในเดือน August เดือนสิงหาคมนะครับ นี่คำแปลอยู่ด้านขวามือนะลูกนะ แล้วก็จุฬาลงกรณ์ Memorial Day นะครับ จุฬาลงกรณ์ Memorial Day เนี่ยภาษาไทยวันอะไรครับลูก ไหนลองทายสิครับ ก็วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนั่นเองนะครับ ในเดือน October คือตุลาคมนะครับจำไว้เลยนะครับ จุฬาลงกรณ์ Memorial Day เนี่ยคือวันคล้ายวันสวรรคตของรห้านะครับ แล้วก็ The King's Birthday หรือ Father's Day ก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรเก้านะครับนะ The King's Birthday หรือวงเล็บว่า Father Days นะครับ ส่วนวัน Constitution นะครับ Constitution Day ก็คือวันรัฐธรรมนูญนะลูกนะ วันรัฐธรรมนูญ Constitution Day นะครับ and New Year's Eve นะครับ ก็คือวันขึ้นปีใหม่นะครับ New Year Eve หรือว่า New Year Happy New Year's Day นะครับ ก็ในเดือน December คือเดือนธันวาคม ทั้งหมดมีวันอะไรบ้างลูกๆ ลองไปหัดอ่านแล้วก็หัดจำดูนะครับนะ ก็จะได้จำไปจนตลอดเลยนะครับ ถ้าจำได้ตั้งแต่ดูคลิปในป .ห้า นี้ในหนังสือป .ห้า ดีนะครับ เดี๋ยวนี้หนังสือตำราเรียนได้นำมาวันสำคัญต่างๆ มาให้นักเรียนเรียนนะครับนะ There are there are แปลว่ามีนะครับนะตามหลังมาด้วยคำประคำนามที่เป็นพหูพจน์นะครับ ก็คือ holidays เติม s แปลว่ามีนะครับ แต่ว่ามี not เข้ามาด้วยก็แปลว่าไม่มีนะครับ ไม่มีวันหยุดราชการนะครับ ในเดือน March เดือนอะไรลูกเดือน March เดือนมีนาคม เดือน June เดือนอะไรครับ เดือนมิถุนายน เดือน September เดือนอะไรครับ กันยายน และก็เดือน November ก็คือเดือนพฤศจิกายน ตามหนังสือนี้นะครับนะไม่มีแต่ปกติแล้วในปฏิทินก็อาจจะมีนะครับลูกนะ แต่ว่าคุณครูนำมาแปลให้ตามหนังสือนี้นะครับผมอ่ะยังมีอีกครับ Look at the picture and say what holiday are they คุณครูลืมแปลให้เดี๋ยวแปลได้นะครับในโปรแกรมนี้นะครับ สามารถแปลสดได้ให้ลูกๆนะครับ ให้ดูนะครับที่รูปภาพต่างๆนะครับ ให้ดูที่รูปภาพต่างๆ แล้วก็ให้บอกและให้บอกนะครับ say นี่คือให้บอกเลยนะครับ ไม่ต้องให้พูดนะครับ ให้บอกนะครับ say แปลพูดก็ได้แปลบอกก็ได้ ให้บอกว่า what holiday are are they ก็คือวันเหล่านั้นเป็นวันอะไรนะครับ วันเหล่านั้นเป็นวันอะไรอ่านะครับ แปลสดๆให้เลยนะครับนะว่าโปรแกรมนี้สามารถพิมพ์ลงไปได้คำว่าวันเหล่านั้นนะครับ ที่คุณครูแปลเนี่ยเพราะว่าอ่า they นะครับแปลว่าเขาทั้งหลาย เขาทั้งหลายที่นี่คือแทนสิ่งของก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องบุคคลนะครับ คือวันเหล่านั้นนะครับ วันทั้งหลายเหล่านั้น วันหยุดนะครับ วันหยุดทั้งหลายเหล่านั้น holiday แปลว่าวันหยุดนะลูกคือวันอะไร ดูตามภาพแล้วภาพแรกในวันอะไรลูก เป็นวันอะไรครับ ดูภาพ ตอนแรกคุณครูดูก็นึกว่าเป็นวันคริสต์มาสนะครับ แต่ว่าในตำราเรียนหรือว่าในเนื้อเรื่อง passage ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้บอกเรื่องวันคริสต์มาสนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดประเพณีของไทยนะครับ คริสต์มาสเป็นของฝรั่ง ก็เลยวันนี้เป็นวัน New Year's Day นะครับ หรือว่า New Year's Eve นะครับ ภาษาอังกฤษเขียนอย่างนี้ครับ New Year's Eve นะครับ พยายามเขียนให้ถูกนะลูกนะ แล้วก็ New Year's Day ก็คือวันขึ้นปีใหม่ ส่วนภาพนี้ตอนแรกคุณครูนึกว่าวันไหว้ครูแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นวันแม่ สวัสดีครับท่านอาจารย์วินิตนะครับ ที่เข้ามาชมไลฟ์สดของกระผมนะครับนะ ภาพที่สองนี้ก็ในเนื้อเรื่องที่เรียนมาก็คือ Queen's Birthday นะครับ คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับ ในรเก้านะครับนะคือวัน สิบสอง สิงหา หรือเรียกว่าวัน Mother's Day นะครับ ภาพสองส่วนภาพที่สามนี้นะครับก็คือวันแรกนาขวัญหรือว่าวันพืชมงคลนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Royal นะครับลูก Plowing นะครับ Plowing Ceremony Day วันพืชมงคล เมื่อกี้คุณครูแปลให้ Royal แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแห่งราชสำนักแห่งพระราชา Plowing นะครับ Plowing แปลว่าการไถนานะครับ Ceremony แปลว่าประเพณีนะครับ ก็เลยแปลว่าวันพืชมงคล สุดยอดมากน้องอาจารย์อภินันท์ครับขอบคุณครับอาจารย์วินิตครับผม ผมมีความสุขอะครับผมที่ว่าช่วงไหนมีเวลาว่างก็จะเข้ามาทำคลิปนะครับเอาหนังสือมาสอนให้กับเด็กๆนะครับต้องการที่จะให้ความรู้แก่เด็กๆอาจารย์สมพงษ์วรรณวงศ์นะครับสวัสดีครับครับ ต้องขอไปด้วยนะบางทีผมเอ่ยชื่อท่านแล้วผมอาจจะบอกสรรพคุณนะครับว่าเป็นเพื่อนผมเป็นเพื่อนพทบ รุ่นที่สามสิบหกจบมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ไม่ต้องการต้องการให้ผมเอ่ยเอ่ยถึงนะครับนะก็ผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่าผมก็ดีใจนะครับที่เพื่อน ร่วมรุ่นในเฟซนะครับเข้ามาดูเข้ามาชมไลฟ์สด คือท่านที่ว่างนะครับนะ ท่านที่ไม่ว่างก็แล้วแต่ภารกิจนะครับผมเดี๋ยวไปต่อกันหน้าที่สามสิบเก้าเลยดีกว่าครับผมเพราะว่าผมทำตั้งไว้สามคลิปนะครับวันนี้
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.